การตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ
ผมพลตำรวจตรีเกรียงไกร วุฒิพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
กับผมพันตำรวจเอกเกียรติชัยเกิดโชคผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสองพี่น้องครับ
สถานีตำรวจภูธรสองพี่น้อง นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสองพี่น้องมาเพื่อรับความโอวาทและมารับการตรวจราชการมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ท่านผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านรองท่านผู้กำกับเพื่อนข้าราชการตำรวจครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาตรวจเยี่ยมสภ.สองพี่น้อง ครับก็เคยเป็นอดีตผู้บังคับการทุกท่าน ก็ขอบคุณในการให้เกียรติ สิ่งแรกที่มานะครับ ผมมาตามนโยบายท่านผบตร แล้วก็ท่านรองผบตรก็คือท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ท่านต้องภูมิใจนะครับโรงพักท่านได้รับการคัดเลือก ให้มา ให้มีผลงานที่ปรากฏชัดก็คือมีการ จัดทำการเก็บอาวุธ ของ ราชการตำรวจเราได้เป็นระบบระเบียบ ผมเองก็มีโอกาสได้เติบโตจากพื้นที่มาตลอด ครับก็ทราบปัญหา พอสมควร แต่องค์กรเราเป็นองค์กรขนาดใหญ่ การแก้ไขอะไรนั้นไม่ง่ายมากนะ กำลังพล เกือบสองแสนคน นะครับมีลบมีเกิดมีตายตลอด เข้ามาในโรงพักเห็นสะอาดสะอ้านมีที่จอดรถเรียบร้อย มีพี่พี่น้องๆเราเป็นหน่วยทหารเห็นไหมเขามีการเคารพมีพี่มีน้องมีการแต่งเครื่องแบบที่เรียบร้อยมีระบบระเบียบ นั้นมาแล้วความเชื่อถือศรัทธาอันดับแรกทำไมก็ถึงเน้นกายภาพก่อน ต่อมาการบริการสุภาพเรียบร้อย นะได้ไม่ได้พูดให้ดี ทุกอย่างทำไม่ได้หมดก็พูดให้ให้เรียบร้อยเอาตรวจอาวุธก่อน เข้ามาเราจะออกจากบ้านเราเรา หยิบปืนปุ๊บ เคยตรวจอาวุธปืนไหม ดังนั้นเนี่ยเราอยู่หน่วยปฏิบัติ เรามีอุปกรณ์ครบทุกอย่างครบแต่ไม่เคยตรวจ เพราะอะไรเพราะมีปืนไม่เคยยิงเลย
สี่บนตี สี่ล่างตี แทง
อ่าตบมือ ยี่สิบนัดเป็นปืนของหลวงป่ะ เอามาดูดิปลดปลดลูกก่อน ใครใช้หลวงยกมือ ใครใช้ก๊อกแล้วใครใช้ปืนอื่นของหลวงอ่ะมีไหม
ซิกกับก๊อก
ใครใช้ซิกทำไมเราเบิกก๊อก อ๋อน้ำหนักเยอะกว่า นิ่งกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบ เพราะว่าอะไรคือผมจะได้เอาไปคุยก่อนคือต้องถามว่ามีบัตรนะถ้าไม่ได้บอกไม่ได้นะผมไม่ถนัดปืนเรื่องว่าอะไรก็ว่าไป เพราะอะไรรู้ป่ะ สมมติน้องนี่ใช้เหมือนกันหมดเลยของของงาน งานสายตรวจ อีกคนหนึ่งปืนมีปัญหา เฮ้ยเอาลูกไปเอาแม็กไปตามที่นโยบายท่านรองผบ พ่อแม่ซิกกับก๊อกมาใช้ด้วยกันได้ไหมลูก ฮะ แล้วแม็กใช้ได้ไหม ลูกได้ แต่กว่าจะมาปลดมาใส่ทันไหม อ่ะไป สืบสวนก็ไปชุดหนึ่งสายตรวจก็ไปชุดหนึ่งแต่สายตรวจก็คือ สรุปก็คือ ลูกจะได้ใช้เหมือนกันได้หมด ถูกต้องไหมฮะอาวุธมันจะเหมือนกันอย่างนี้ได้ไหม นะก็ก็อย่าถามเราไม่บังคับนะเดี๋ยวเอ้ยคุณหาว่าผมมาบังคับอีกเพราะว่าผมถนัดมือไม่เหมือนกัน นะฮะก็ถือว่า เรามาแลกเปลี่ยนความคิดผมอยากจะมาดูก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยอะไรมาดีที่สุดสำหรับพวกเรา นะฮะแต่บางคนบอกไอ้ผมก็ไม่ถนัดเองท่านให้ผมใช้ผมไม่ไม่อยากใช้ก็ก็ตอบได้นะอย่าไปเอาใจนายเอาตามที่ท่านคิดว่าท่านเหมาะสมอันนี้บอกว่ามันเบาเนี่ย ซิกเบา
ก๊อกครับ
ไอ้ก๊อกเบาซิกหนัก หรือไงของท่านบอกท่านเบา
เบาครับ
ฮะ
เบาครับก๊อก
อันนี้อันนี้หนัก อ้าวไหนลองเปิด อืมอ้าวดับ อ้าวเอาลง อ้าวโอเคใครมีกุญแจมือไม่มีลูกกุญแจมั้งเนี่ยยืมเพื่อนอ่ะมีไหม เรามีป่ะเออนี่ จับยุทธวิธีดีไว้ อืม ลองดูดิเอาโดนโดนโดนนี่ ทำไง ไปรัดแขนหักเลยนะ เราต้องใช้เป็นทุกอย่างเอาเก็บ เอาไหนใครมีไฟฉายเอาไปฉายดิ
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไฟฉายติดหรือเปล่าไหนไฟฉายใช้ได้ไหม ไปดูดิเฮ้ยมาโชว์โชว์ไม่ได้ต้องใช้ได้อ่า
ที่เบิกไปกระบอกเดียวครับ เราเบิกเอง
ตอนนี้ข้างล่างเนี่ยถ้าเราทำเป็นสองชั้นเนี่ยจะได้ไหม
จริงๆถ้าเพิ่มความสูงอีกเป็นสักสิบเซนแล้วสร้างสองชั้นจะได้ประหยัดตู้มากกว่า
ใช่ไหมตู้ได้น้อยลง
ครับ ครับ
แล้วเราจะเช็คได้ไงว่า ของปืนอยู่ในกล่องเนี้ย
ครับ อันนี้สแกน คิว อาร์ code ได้เพราะว่าปืนเลข เลข คิว อาร์ code ประมาณนี้ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้กับอันนี้มันจะ balance กันใช่ไหม ตรงนี้ อ๋อ
มันแต่นี้เต็มอันนี้เต็มครับ
อืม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 
แล้วด้านล่างนี่ผมว่าจะทำเป็นพวกชุดอุปกรณ์ล้างปืนจะไว้ข้างล่างดีครับแต่ยังไม่ยังไม่ทำ
เออดี ตัวเนี้ยเราจะทำที่ล็อกมันลื่นได้นิดหนึ่งไม่ต้อง
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
เออปรับเพิ่มที่ล็อก
ต้องตู้เนี่ยครับแต่มันต้องมีที่กั้นครับ มีมีมันเพื่อกดแล้วมันกั้นนะครับกั้นแล้วให้มันไหลออก
อ๋อล็อกเนี่ย
ครับครับ
อืมอืมอืม
แต่นี้มันก็ไม่ไหลนะครับ
นี้เราเราก็ทำสักสามฟังก์ชันฟังก์ชันแรกก็คือปืนยาวแล้วก็เอ็ม
ครับ
โฟร์ แล้วก็ปืนสั้น
ใช่ครับ
ปืนสั้นก็ปืนสั้นแยกส่วนปืนยาวก็ปืนยาว
ครับ
เพราะไม่งั้นมันค้ากันไปค้ากันมาแล้วมันจะงงพอปืนสั้นเนี่ยเราก็จะ มันบวกเบิกประจำตัวเลยใช่ไหม
ครับ
เราก็จะไล่ง่าย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตู้เป็นตู้ซิกตู้ก๊อก
เออ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะแยกให้เบิกมันมันที่ออก
แยกเลย แล้วก็แยกแยกแยกแบบนี้เลยนะแล้วก็ก๊อกสมมติว่าก๊อกเนี่ยใช้กับสืบก็สืบไป
ครับ ครับ
นะเออซิกก็
ใช้ตรวจ
สายตรวจก็ว่าไป
มาเยี่ยมให้กำลังใจกับสถานีตำรวจภูธรสองพี่น้อง เออคือก่อนอื่นเนี่ยผมเนี่ย มีแนวคิดตั้งแต่ที่ปืนหาย ก็คุยกับทางท่านผู้กำกับผู้กำกับก็นำเสนอว่าเพราะว่ามีกตลที่เนี่ยเข้มแข็งแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องตั้งแต่ที่เราทำโล่กันกระสุนแล้วนะครับ ก็แนวคิดว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงถึงจะสามารถที่จะเก็บอาวุธปืนได้เป็นระบบเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะสามารถ รู้ได้ว่าใครเบิกจ่ายอาวุธปืนอาวุธปืนที่ใคร
ครับ ครับเรียนท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีและผู้เข้าร่วม รับการประชุมนะครับเป็นคำสั่งของท่านผบตรครับเกี่ยวกับเรื่องการให้ตรวจสอบอาวุธปืนในการครับหลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หนองบัวลำภูครับ กว้างหนึ่งร้อย ยี่สิบเซนติเมตรครับลึกสี่สิบเซนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราจะเราจะปรับปรุงว่าให้ลึกเพิ่มมากขึ้นเพื่อบรรจุมากขึ้นก็ได้ครับ
มันสามารถปรับขนาดได้ คือปืนแต่ละแบบมีรูปแบบไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็กว้างขึ้นสูงขึ้นลึกขึ้นได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรา จุดแข็งของโรงพักสองพี่น้องเนี่ยก็คือมีกตลที่เข้มแข็งนะฮะดูแลมานาน ซึ่งเป็นเป็นอดีตลูกตำรวจที่นี่มาก่อน แล้วก็ รักตำรวจสองพี่น้องนะฮะนี่จุดแข็งของ เป็นความเชื่อเดิมๆมาว่าของหลวงไม่หายตกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ซึ่งเด็กก็ปืนหลวงเนี่ยก็เลยกลัวว่าถ้าปืนหายหรือชำรุดเนี่ย ถ้าชดใช้ทางแพ่งเท่าไหร่ยังไม่ยังไม่กลัว แต่ที่กลัวคือเรื่องโทษทางวินัย ที่ต้องติดตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปืนหลวงถ้า สมมติเราปืนหายหรือบกพร่องเนี่ยเราสามารถตรวจสอบแล้วเราก็เช็คได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหายจากการทำงานจริงๆเนี่ย อาจจะแค่ชดใช้ทางแพ่งแค่นั้นพอแต่ทางวินัยก็ไม่ควรจะมีเพราะเกิดจากการทำงานจริงๆนะฮะ
ผมเองตั้งใจว่าจะทำทุกหน่วยให้เหมือนอย่างนี้ โดยเอาตัวนี้ไปต่อจะเป็นเป็นแบบแต่คราวนี้ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตรอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำไปแล้วเดี๋ยวมันไม่คุ้มไม่ห่วงครับผมรับรับประกันว่าตลอออกแบบแบบไหน ทุกโรงพักกตรสองพี่น้องเข้มแข็งผมผมเชื่อว่าผมเข้มแข็งพอที่จะทำให้ทุกโรงพักเหมือนกับที่นี่ขออนุญาตครับ
เกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับอาวุธ ในทางราชการ นะฮะ ประเด็นต่อมาเมื่อเรามาทำตรงนี้แล้วก็อยากจะทำเกี่ยวกับอาวุธปืนของกลางด้วย นะครับทำเป็นสองส่วนนะครับมันจะได้ชัดเจนไปเลย ทีนี้ เราจะเน้นอาวุธของทางราชการก่อน ที่ประเด็นก็คือผมคิดว่าทางสองพี่น้องเนี่ยทำไว้ดีแล้ว นี้ ผมอยากจัดเป็นระบบอย่างนี้นะครับก็คือประเด็นแรกก็คือผมมีคณะทำงานอยู่ผมจะเชิญท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้การท่านผู้กำกับนะครับ แล้วก็ทีมงานเดี๋ยวเลิศรายชื่อไปเราจะเชิญไปที่ตลเอาชุดเนี้ยไปร่วมทำงานด้วย เอาชื่อใส่ไป คือผมอยากให้ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยรู้ว่าพื้นที่เนี่ยเขาตั้งใจเหมือนกัน แล้วใครทำดีอยากให้ได้ดี ถ้าคุณตั้งใจท่านผู้การตั้งใจท่านรองตั้งใจก็ได้เห็นว่าเขามีการไล่เรียงยังไงอย่างท่านผู้การคุยกับผู้กำกับยังไงแล้วต่อมาถึงภาคยังไงถึงผู้จัดการนี้ยังไง เพราะว่าต่อไป step มันก็คือเราต้องการให้เข้า center ศูนย์กลางอาวุธปืนเนี่ยแบ่งเป็นห้าส่วนด้วยกัน นะครับสองส่วนอยู่ที่สคบอีกสามส่วนอยู่ที่ภาคและก็นครบาลภาคหนึ่งถึงเก้านครบาลนั้นสคบก็มีก็มีคงคลังอยู่ชุดหนึ่งเรียกสองส่วนอีกสามส่วนก็อยู่ในภาค ภาคหนึ่งถึงเก้าแล้วก็ตลอันนี้ภาพรวมนะฮะผมพูดในภาพรวมใหญ่รวมเป็นห้าส่วนด้วยกันถ้าตู้เนี่ยเราเรียงเป็นสี่ชั้น นะฮะ เอาขนาดกว้างยาวสูงลองลองลองดูนะฮะเราเรียงเป็นอาวุธปืนสั้นก่อน ปืนสั้นนี่ก็เป็นตู้ปืนสั้นเลย ไม่ทราบว่าจะทำได้ไหมลองลองลองคิดดูก่อนนะคือท่านทำไว้ดีแล้วแต่ลองดูเดี๋ยวเราเผื่อเราไปเอาข้อมูลประเด็นเพิ่มเติมไปเรียนท่านต่อศักดิ์ก็คือ หนึ่ง ถ้าเราทำเป็นตู้ปืนสั้นเลยก๊อกก๊อกก๊อกซิกก็ซิก เป็นสัญลักษณ์นี่ก๊อกนี่ซิกนี่สามแปด เอ็ม โฟร์ ในตู้ เอ็ม โฟร์ เลยแล้วให้มี จี พี เอส ได้ไหม ถ้าลองดูมันหายไปไหนเอ้ยพอตรวจปุ๊บ ถูกต้องไหมฮะมันหายไปไหนเราก็จะตามมาได้ นะฮะอันนี้นี่ปืนสำคัญการเข้าไปนะแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งคุณจะทุบจะทำลายเนี่ยมันก็ยังยังมีอยู่ที่สิบเวร มีระบบ alarm อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อมาการก็เสริมความมั่นคงตรงประตูเข้าก็คือจากระบบใครเก็บกุญแจ ยังไงก็แล้วแต่ผู้กำกับก็ต้องรับรู้ผู้กำกับบอกให้สิบเวรเลยไม่ได้ปัจจุบันนี้ที่มันมีปัญหาก็คือการส่งมอบหน้าที่เนี่ยผู้กำกับก็เป็นอย่างเดียวไม่ได้ไปตรวจ เรื่องกล่องก็กล่องเปล่า ทำไมผมมาผมแสดงให้ท่านเห็นว่า เราต้องละเอียด ไฟฉายใช้ได้ไหม ถูกต้องไหมฮะบางทีอ่ะน้องมันมีมันมีไฟฉายก็มีนะหรือว่าฉายไม่ติดก็มีคือมันมีแล้วไม่มีประโยชน์ คุณมีดิ้วคุณตีเป็นป่ะตีบนเป็นตีล่างเป็นไหมคุณกระแทกเป็นหรือเปล่า มีของใช้ไม่เป็นก็เหมือนไม่มี